แดงจากน้ำเขียวที่หมดแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้คือน้ำเขียว เขาได้เปลี่ยนเป็นสีนี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆใส่ของสองสิ่งนี้นะครับ แล้วก็ไรแดงเราจะกลับมาใช้งานได้อีกสักรอบสองรอบนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งทิ้งน้ำเก่านะครับ ก็มีส่วนประกอบอะไรบ้างก็ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับช่องกวินเบต้าอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาถ่ายไรแดงให้เพื่อนๆดูนะครับก็ไรแดงจากน้ำเขียวที่หมดแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้คือน้ำเขียว เขาได้เปลี่ยนเป็นสีนี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆใส่ของสองสิ่งนี้นะครับ แล้วก็ไรแดงเราจะกลับมาใช้งานได้อีกสักรอบสองรอบนะครับเพื่อนๆ น้ำเก่านะครับ ก็มีส่วนประกอบอะไรบ้างก็ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ครับค่อนข้างจะเยอะนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูส่วนประกอบนะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆในส่วนประกอบก็ มีแค่กากน้ำตาลนะครับกับ ยีสต์นะครับ ก็พอน้ำเขียวเราเริ่ม drop แล้วใช่ไหมครับให้เพื่อนๆเติมกากน้ำตาล1ช้อนโต๊ะไม่ต้องพูนนะครับ ก็ใส่ยีสต์นะครับ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ก็ใส่ลงไปในนี้เลยนะครับก็สักวันไรแดงก็กลับมาบูมอีกรอบนะครับเพื่อนๆก็ใช้งานได้อีกสักรอบ2รอบนะครับก็เทน้ำทิ้งได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำเปล่าเลยก็ได้นะครับมาผสมแบบนี้2อย่างนะครับ ก็ผมชอบทดลองเลี้ยงไรแดงนะครับเพื่อให้ปลากัดนะครับเพื่อนๆ อาหารเป็นสิ่งสำคัญนะครับนี่ครับ ถือว่าบูมนะครับ เราก็ผสมนะครับ ผสมรวมกันแล้วก็เทให้ไรแดงเลยนะครับแต่ แนะนำอย่าตั้งในที่แดดนะครับให้ตั้งในที่ร่มนะครับเพราะว่ามันจะไม่ค่อยขึ้นคว้านะครับสำหรับผมลองตั้งในแดดจัดนะครับ น้ำมันเสียเร็วนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง คลิปนะครับสำหรับการเพาะเลี้ยงไรแดงนะครับจะทำเป็นน้ำใสเลยก็ได้เป็น รอยน้ำเขียวเก่าก็ได้นะครับมันมีเชื้อไรแดงอยู่นะครับเราก็แค่เติมอาหารให้มันนะครับเราจะมาตักไรแดงดูนะครับเพื่อนๆ ให้ลูกปลากันนะครับ ครับเพื่อนๆ นะ ถึงไม่เยอะแต่ก็ดีกว่าทิ้งเปล่านะครับเพื่อนๆ ช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็ น้ำเขียวภูมิยากนะครับ เป็นแบบนี้ก็ใช้งานได้อยู่นะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยว จะเอาให้ลูกปลานะครับ แล้วก็คือน้ำเขียวที่ผมทำทิ้งไว้นะครับส่วนนี้ก็ เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ไรแดงไม่ค่อยบูมนะครับ ก็ใช้เป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือลูกปลานะครับ ได้ไข่วันที่3นะครับก็ ประมาณ 5-6 วันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ อ๋อยังมีไรแดงอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวไปเติมให้อีกคอกนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาให้ลูกปลากันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็มาบอกนะครับ เราจะทำแบบไรแดงน้ำใสเลยก็ได้นะครับ จะเป็น ไรแดงจากน้ำเขียวที่ ไรแดงกินหมดแล้วก็ได้นะครับ ให้เติมกากน้ำตาลกับยีสต์ลงไปนะครับ เพื่อนๆ ถ้ามีการอาหารไหนดีอีกก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็โอเคครับ โอเค ก็ให้อาหารไรแดงแล้ว